ย่ำค่ำสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว ก็ ขอรีวิวตอนค่ำอย่างนี้แหละครับ ทุกวัน เพราะว่าถ้ามาก่อนหน้านี้ก็จะร้อนมากครับ นี้เรารีวิวในส่วนที่เป็นหนองนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ จะเป็นหนองน้ำหรือว่าที่เราภาษาบ้านเราก็ขุดสระน้ำมันแหละ นะครับ รอบๆขอบสระนี้เราก็จะปลูก แฝกปลูกตะไคร้บ้างกันดินสึกไว้ครับ นะครับ ภาพรวมก็จะเป็นเช่นนี้ครับ หนองนี้ยังไม่เคยได้ใช้น้ำเลย คือเรายังไม่เคยสูบน้ำไปใช้ครับ เนื่องจากว่า มันอยู่ไกลกับสถานที่ที่เราต้องใช้เครื่องสูบน้ำครับ อันนี้เรามาดูอีกมุมหนึ่งครับ ในส่วนที่เป็น ส่วนโคกครับ นี่ครับ ข้างบนนี้จะเป็นไม้ใหญ่เลยครับ ข้างบน ไม้ห้าระดับอย่างที่ว่านะครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินรอบๆไปด้านโน้นเป็นทางออกนะครับ เราก็จะให้ท่านเห็นว่า ความสมบูรณ์เป็นเยี่ยงนี้ครับ องค์ประกอบหนึ่งของโคกหนองนาก็คือ หลุมอย่างนี้แหละครับ เนี่ยฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่าหลุมขนมครก หลุมขนมครกตรงนี้จะดักน้ำ ที่มาจาก สวนฝั่งโน้น ซึ่งเป็นอีกเจ้าหนึ่งครับ ด้านโน้นก็จะเป็นต้นกล้วยเต็มไปหมดเลยเขาปลูกกล้วย แล้วก็จะมีทางน้ำหมายว่าน้ำที่ไหลก็รวมลงมาตรงนี้ ก็จะลงมาตรงนี้ครับ เราก็จะดักน้ำไว้ตรงนี้ นะครับ จากนั้นแล้วต่อท่อลงมาข้างล่าง เมื่อน้ำมา เต็มเนี้ยนะครับ ก็จะล้นออกมาครับ ลอดใต้ดินมานี่เลย ลอดใต้ดินมานี่ที่ที่เราทำไว้ครับ ก็จะลงมา ไหลลงตรงคลองไส้ไก่ที่รับน้ำนี่อีกเช่นเคยนะครับ ลงไหลลงไปด้านโน้น เพื่อที่จะนำลงสู่สระสำรองด้านโน้นอีกทีหนึ่งหรือว่าก็บางส่วนก็จะไหลเข้าที่เป็นนานี่ด้วยนะครับ แล้วก็ไปที่โน่นเลย ไหลลงไปตามร่องน้ำในธรรมชาติต่อไปครับส่วนที่เหลือแล้วครับ นี่เป็นความสมบูรณ์นะตอนนี้ ของโคกหนองนา ภูมิปัญญาสมุนไพรครับ รายงานไว้ให้ท่านผู้ชม ได้ดูความคืบหน้า ซึ่งยังไม่เคย ถ่ายทำมาแบบนี้ครับ วันนี้ ขอจบการรายงานไว้เท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสวัสดีครับ